การดูลายทรงลายเส้นอะไรก็ตามเกี่ยวกับโชคลาภ วัดสว่างธรรมบันดาลก็มีหลายหลากหลายอันหลายอย่างหลายแนว <coughs> ไม่ว่าจะเป็นขันน้ำมนต์โชคลาภ ขันน้ำมนต์เราทำแล้วแต่ จะไปในรูปแบบไหนเป็นธรรมชาติของเขา เราแค่จับเทียนไว้เฉยแล้วแต่น้ำตาเทียน หรือว่าหยดเทียนจะไปในรูปแบบไหนจะไปในทรงไหน อันนั้นก็แล้วแต่เป็นธรรมชาติ แต่เราก็อธิษฐานเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นโชคเป็นชัย อืม ก็มีหลากหลายบางทีก็จุดธูป เสี่ยงทาย ธูปเสี่ยงทายธรรมชาติธูปก็มี ธรรมชาติธูปก็มีตัวเลขอยู่ข้างในอยู่แล้ว ที่เขาผลิตมาน่ะ ธูปดอกเล็กๆแท่งสี่เหลี่ยม แท่งสี่เหลี่ยมลายตรงลายยาว ธรรมชาติก็มีเป็นตัวเลขอยู่แล้วในธูป แต่ว่าเราก็เอามาอธิษฐาน แล้วก็จุด เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็น แต่ว่าอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ใช่ว่าจะเป็นตามนั้นตลอดไม่ใช่ว่าจะได้ตามนั้นตลอดไม่ใช่ว่าจะรู้จะเห็นตามนั้นตลอด สำคัญอยู่ที่ดวงวาสนา ถ้าคนจะมีดวงวาสนาก็ไม่ต้องวิ่งเต้นอะไรมากมาย วันนี้ก็มี ญาติโยมโทรหาอาตมา อยากจะให้แปลปริศนาให้หน่อย ไม่รู้ว่าจะแปลยังไงล่ะแปลปริศนา ปริศนาก็บอกออกไปแล้วแต่ว่ายัง ไม่เข้าใจยังไม่ชัดเจน อาตมาก็เลยถามญาติถามโยมคนนั้นว่าเคยนั่งภาวนาไหมว่างั้น ไม่ได้นั่งภาวนาว่างั้น จิตใจไม่สงบนั่งภาวนาไม่ได้ว่า ยิ่งไม่สงบล่ะยิ่งต้องนั่ง ถ้ามันสงบมันดีแล้วจะไปนั่งทำไมล่ะ ยิ่งเป็นไข้ล่ะยิ่งต้องกินยายิ่งต้องรักษาร่างกายสังขารของตนเอง ก็เพราะว่าเราไม่ได้ภาวนาเราไม่ได้พัฒนาดวงจิตนี่แหละ จิตใจเราถึงฟุ้งซ่านเกิดความทุกข์ในจิตในใจ ความทุกข์นู่นนี่นั่นก็จะมาครอบงำในจิตในใจของเรา ก็เพราะว่าเราห่างจากการภาวนานะ การภาวนาการนั่งสมาธิทำสมาธิ ก็ไม่ได้บอกว่าจะนั่งอย่างเดียว ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถได้ทุกอย่าง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำการทำงานก็ให้มีสติรู้เท่าทัน ให้พยายามมีสติรู้เท่าทันในอารมณ์ อารมณ์หงุดหงิดก็รู้เท่าทัน อารมณ์ความโกรธขึ้นก็รู้เท่าทัน อารมณ์เป็นสุขก็รู้เท่าทันอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ก็รู้เท่าทัน รู้อยู่กับอะไรรู้อยู่กับลมหายใจนี่แหละหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นี่แหละ ลมหายใจนี่สำคัญมากท่านทั้งหลาย หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายนะเห็นไหมล่ะ แค่เรากำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก มีสติสัมปชัญญะรู้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมของเรานะ โทรมาถามอาตมาเกี่ยวกับปริศนาอยากจะให้ตอกย้ำให้หน่อยว่างั้น อยากจะให้เกิดความชัดเจนกระจ่างแจ้งยิ่งขึ้นไปปริศนาก็มีแค่นั้นแหละแต่ว่าขอเพิ่มอีกหน่อย ที่ว่าต้นมะม่วงต้นมะม่วงมีลูกมะม่วงด้วยลูกหนึ่ง ปริศนาที่อาตมาได้ให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วไม่ได้พูดถึงลูกมะม่วงเลยลืม มีลูกมะม่วงลูกหนึ่งน่ะนะ ที่อาตมาว่าอาตมาไปจับ กิ่งกาฝาก ต้นมะม่วงมือข้างหนึ่งไปจับกิ่งกาฝากต้นมะม่วงแล้วก็หักออกมาน่ะนะ มือข้างหนึ่งไปจับกิ่งกาฝากต้นมะม่วงแล้วก็หักออกมาน่ะนะ แต่ว่าอาตมามองไปข้างหน้าก็เห็นลูกมะม่วงด้วยหนึ่งลูกนะ จึงได้รู้จักว่าเป็นต้นมะม่วง ปริศนาให้ไปก่อนหน้านั้นลืมบอกว่ามีลูกมะม่วงมีผลมะม่วงด้วยหนึ่งลูกลืมบอก วันนี้มาถ่ายทำเป็นสื่อกลาง ก็ขอพูดลงใน ให้ได้รับรู้รับทราบในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจเพื่อความแจ่มแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป อืม ญาติโยมฟังทันไหมเนาะอืม ฟังทันอยู่บ่เนาะ มือข้างหนึ่ง ไปจับกิ่งมะม่วงที่เป็นกาฝากแล้วก็หักออกมาอาตมามองไปข้างหน้าเห็นลูกมะม่วงหนึ่งลูก อืมนี่นะสำคัญที่สุด ขอเพิ่มลูกมะม่วงด้วยครั้งนี้อืม ก็ให้เราพิจารณาเอาบางทีเป็นโชคเป็นลาภอืม บางทีเป็นโชคเป็นลาภวาสนาบารมีไม่แน่หาเทียบบุญเฮามี อืม นั่นแหละ โยมโทรมาถามอาตมาก็บอกว่านั่งกรรมฐาน คนมีโชคมีลาภที่เขามาบอกว่าเขามีโชคมีลาภเขานั่งกรรมฐาน ตอนเช้าเขาก็หาเสียสละเวลาเวลาใส่บาตร อธิษฐานจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร อืมพอ บรรพบุรุษได้รับแล้วเขาก็อนุโมทนากับเราสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดีของพวกเรา อืมที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญเขาก็อธิษฐานให้อันนี้ก็เป็นแรงผลักดัน อีกอันหนึ่งอืม เป็นแรงผลักดันอืมเป็นความรู้สึกดีๆ อืม น้อมนำให้เรามีโชคมีลาภตัว อืมมีนะท่านทั้งหลายบางทีบางท่านบางคน อืม ฝันว่าญาติมาหาญาติอยากกินข้าว หรือว่าญาติไม่มีเสื้อผ้าใส่บางท่านบางคนฝันน่ะนะ แล้วก็ญาติโยมมีความฉลาดซื้อผ้าไตรไปถวาย แล้วก็ทำข้าวหม้อแกงหม้อไปถวาย ภัตตาหารตอนเช้าไปถวายทานตอนเช้า ถวายเรียบร้อยหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษทั้งหลายให้ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายให้ญาติทั้งหลาย ให้สรรพสัตว์สรรพวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พอไม่กี่วัน ตกกลางคืนมานอนแล้วก็ฝันนะว่าญาติมาอนุโมทนา ญาติได้รับแล้วสิ่งที่ทำไปให้สิ่งที่อุทิศไปให้ญาติได้แล้วดีไม่ดีญาติก็บอกโชคบอกลาภด้วยให้โชคให้ลาภด้วยฝันดีฝันเป็นสิริเป็นมงคลด้วยอืม สะท้อนย้อนกลับมาหาการงานการเงินการดำเนินชีวิตของเราก็มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปได้อืม อันนี้ก็เป็นอานุภาพของบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ เพียรภาวนา เพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้เก็บเล็กผสมน้อย หมั่นนั่งกรรมฐานด้วยนั่งสมาธิภาวนาด้วยหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ คนเราที่จิตฟุ้งซ่านจิตสายแส อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ความโกรธความโลภความหลง อารมณ์ไม่ดีอะไรก็ตามนี้เราขาดสติเราลืมลมหายใจเข้าออกลืมดูลมหายใจเข้าออกถ้าเราดูลมหายใจเข้าออก ความโลภความโกรธความหลง อารมณ์โทสะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์หนหวย อารมณ์ที่เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยไม่สามารถที่จะครอบงำจิตใจของเราได้เพราะว่าเรามีสติรู้เท่าทันเนี่ย อืมรู้ว่ามีความสุขหรือว่ามีความทุกข์อะไรก็ตามเรามีสติสามารถรู้เท่าทันในอารมณ์ของตนเอง ถ้าเราพยายามปฏิบัติแบบนี้อืมรู้แบบนี้เห็นแบบนี้หน้าตาก็จะผ่องใส อืมเป็นไปเพื่อความสุขมากความทุกข์ก็จะน้อยลง ปฏิบัติอานาปานสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ายาวหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นรู้กำหนดรู้ในความรู้สึกนึกคิด ปล่อยลมหายใจธรรมดาเบาๆก็รู้ว่าปล่อยลมหายใจธรรมดาเบาๆรู้ความคิดไปด้วยอืม รู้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 ให้มากๆอืมเป็นไปเพื่อความสุขมากความทุกข์ก็จะน้อยลงถ้าผู้ใดปฏิบัติแบบนี้ เป็นไปเพื่อความสุขมากความทุกข์น้อยลง เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เฒ่าชราแก่ชราอายุมากแล้วก็ไม่ค่อยหลงไม่ค่อยลืม อืมแล้วก็เป็นไปเพื่อฤทธิ์เพื่อเดชเพื่อหูทิพตาทิพมีเกโตปริญญาญาณมีญาณอย่างรู้จิตใจของผู้อื่นมีเซนส์รู้นั่นรู้นี้ รู้เห็นนั่นเห็นนี้เห็นที่คนธรรมดาไม่เห็นรู้ ที่คนธรรมดาไม่รู้อันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญเนี่ย อันฤทธิ์เดชเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกฤทธิ์เดชเนี่ย แล้วก็เป็นไป เพื่อความหลุดพ้น ออกจากวัฏสงสารเรียกว่าบุญไม่หาบาปไม่เอาเข้าสู่อมตะธรรมคือนิพพาน สุดท้ายแปลว่าดับลงซึ่งกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะ เปรียบ เหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ด เปรียบกับ เปรียบเป็นเหมือนกับเมล็ดเม็ดมะขามนี่แหละที่เรานำไปคั่วแล้วเอาไปหว่านตรงที่มีน้ำก็ไม่เกิด เพราะว่าหมดยางแล้ว อืม หมดยางแล้ว ลูกมะม่วงผลมะม่วงที่หล่นลงมา เขาก็ว่ามันตาย แต่ว่าในความตายซ่อนในซ่อนความเกิดเอาไว้ด้วยเพราะว่ามันมียางเข้าใจไหม คนเราก็เหมือนกันนี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทเลยอืม ให้บำเพ็ญเพียรภาวนาเด้อญาติโยมทำการทำงานก็ให้มีความสุขทำการทำงานก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วย งานคือชีวิตชีวิตคืองานบันดาลสุขทำงานให้สนุกมีความสุขกับการทำงานนี่ ให้มีความสุขจะทำอะไรก็ตามให้มีความพอใจไว้ก่อน ถ้าเราพอใจนั่นจะดีเลยท่านทั้งหลาย เรียกว่าดีขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำเหนื่อยก็ทำนั่นมีความพอใจจิตใจจดจ่อกับสิ่งที่เราทำ เมื่อผลออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้ยสมความมุ่งมั่นปรารถนา